สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะมาเล่านิทานให้ฟังนะคะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า ดอกบัวในปากผี เชิญทุกคนไปรับฟังได้เลยค่ะ นานมาแล้วมีชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งชื่อว่าทองมี อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ เขาเป็นคนขยันขันแข็ง ชอบออกหาปลาในลำธาร วันหนึ่ง ทองมีออกไปหาปลาในลำธารเหมือนเคย แต่เช้านี้เขารู้สึกแปลกๆ บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัดผิดปกติ ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญ ดังมาจากพุ่มไม้ด้วยความสงสัย ทองมีจึงเดินตามเสียงนั้นไป เขาได้พบหญิงสาวสวยคนหนึ่ง นั่งร้องไห้ใต้ต้นไม้ หญิงสาวมีผิวขาวผ่อง ผมยาวสลวย รูปร่างอ่อนแอน ทองมีรู้สึกสงสารจึงถามเธอว่า เกิดอะไรขึ้น หญิงสาวเล่าว่า เธอชื่อบัวผัน เป็นลูกสาวของเจ้าเมือง เธอถูกสาปให้กลายเป็นผีกองกอย คำสาปนี้จะคลายลงได้ก็ต่อเมื่อ มีชายหนุ่มมาพบและรักเธอ ทองมีรู้สึกเห็นใจบัวผัน เขาตัดสินใจช่วยเธอ เขาสัญญากับบัวผันว่าจะดูแลเธอ บัวผันดีใจมาก เธอพาทองมีไปยังถ้ำลึกลับในป่า ถ้ำนี้เป็นที่อยู่ของเธอ ทองมีอาศัยอยู่กับบัวผันในถ้ำ เขาดูแลเธออย่างดี ทั้งสองตกหลุมรักกัน อยู่มาวันหนึ่ง บัวผันบอกกับทองมีว่า เธอมีวิธีแก้คำสาป เธอต้องกินหัวใจของเด็กทารก ทองมีตกใจมาก เขาไม่ต้องการให้บัวผันทำบาป เขาพยายามหาวิธีอื่นเพื่อแก้คำสาป ในที่สุดทองมีก็หาวิธีแก้คำสาปได้ เขาต้องไปเก็บบัวเจ็ดสีจากเจ็ดสระน้ำในป่าลึก ทองมีออกเดินทางไปเก็บดอกบัว เขาเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่ด้วยความมุ่งมั่น เขาสามารถเก็บดอกบัวได้ครบทั้งเจ็ดสี ทองมีนำดอกบัวมาให้บัวผัน บัวผันได้กินดอกบัว แล้วร่างกายของเธอได้กลับมาเป็นปกติ ทองมีและบัวผันแต่งงานกัน พวกเขาได้ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าทองมีเนี่ยก็คือเขาไม่ยอมให้บัวผันเนี่ยมาทำบาปเพื่อเพื่อมา ตอบสนองความต้องการของตนนะคะ การที่บัวผันเขาจะพ้นคำสาปได้เนี่ยก็คือก็จะมีต้องกินหัวใจของเด็กทารก แต่ว่าทางทองมีเองไม่อยากให้ทางบัวผันต้องทำบาปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาก็เลือกหาวิธีอื่น แล้วก็ ด้วย ความรักที่ทองมีมีต่อบัวผันเนี่ยทำทำให้เขาสามารถเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ แล้วก็ผ่านพ้น ไปได้นะคะทุกคน สำหรับนิทานเรื่องนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา รับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะทุกคน